ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมี อินทิเกรตแอมป์ตัวแรงนะครับของ Technics นะครับ ค่ายนี้ ขึ้นชื่อเรื่องความแรงความใสแล้วก็หนักแน่นนะครับ โอ้โห บอกเลยเห็นตัวจิ๋วๆอย่างเงี้ยไม่ธรรมดา ตัวบนสุดนะครับ ตัวสีดำ บอกเลยว่าจิ๋วแต่แจ๋วสุดๆชื่อรุ่นว่า สเตอร์ ผมจะอ่านชื่อเต็มนะครับนี่ Stereo Integrated Amplifier รุ่น su-x700 นะครับ ก็ตัวนี้สามารถต่อไมโครโฟนได้แล้วก็ต่อหูฟังได้นะครับ นี่ volume ไมค์โหสายคาราโอเกะน่าจะชอบน่าดูเลย ซ้ายสุดเป็นเบสกลางก็เป็น treble ครับ ก็ standard อยู่แล้วครับ ปุ่มเปิดปิด อันนี้ก็เป็น ไม่บอก เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟัง อันนี้ก็จะเรียกซอสต่างๆในการต่อด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ CD แล้วก็ตัวนี้สักอย่าง Muting ไว้ตัดเสียงอะไรสักอย่างครับ ตัวนี้ Volume Master ตัวนี้ Balance นะครับ ถือว่าครบครันเลยทีเดียว ตัวนี้ Made in Japan นะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 100 โวลต์ เป็นไอ้นี่ อะไรนะ ใช้กำลังไฟอยู่ที่ 88 วัตต์นะครับ ก็ใช้หม้อแปลง 100 วัตต์นะครับ มา เดี๋ยวผมจะพลิกด้านหลังให้ดู นี่ตัวเครื่องด้านข้างนะครับ ด้านบน หนักหนักอยู่ครับ ตัวเล็กๆไม่ใช่ว่าขนาดจะมีผลต่อเสียงนะครับ ก็อาจจะมีส่วนบ้างเล็กน้อย แต่ไม่ใช่สำหรับตัวนี้ครับ ตัวนี้เหลือเฟือเลยกำลังขับ 80 วัตต์ RMS ต่อข้างนะครับ ผมจะใช้พาราไดม์ในการทดสอบนะครับ นี่พาราไดม์2ตัว ห้องรกนิดนึงครับ ยังไม่ได้จัดพาราไดม์2ตัวก็ข้างละ max สุดของเขาก็อยู่ที่100 วัตต์ ก็เอาตัวนี้ขับอิ่มๆเลยครับ ก็เป็นภาษาญี่ปุ่นบ้าง ภาษาไทยบ้าง เอ้ยไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นบ้าง ภาษาอังกฤษบ้างนะครับ ก็ต่อเข้าช่อง CD อันนี้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น output speaker แบบแจ็ค RCA นะครับ แบบเหมือนสมัยก่อนที่เขาใช้กันอยู่ที่ 8 โอห์มถึง 16 โอห์มนะครับ ส่วนใครที่จะใช้ต่อสายนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ไม่ใช่ประมาณอยู่ที่ 6 โอห์มถึง 16 โอห์มนะครับ ก็พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยครับ เพราะว่า ลูกค้ากำลังจะเดินทางเข้ามา ยังไม่ได้ทันทำรีวิวเลย ผมลงโพสต์เล่นๆ ก็มีคนมาเอาไปแล้วเนาะ เฮ้ย ก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบหมุนหมุนนะครับ หมุนลงมาขวาสุด เพื่อล็อก ก็หลงหลงลืมๆครับ ไม่ได้ใช้นานแบบนี้ เสียบสายเข้าไป ปึ้ง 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 ข้างบนเป็น ฝั่งซ้าย L ข้างล่างเป็นฝั่งขวานะครับ มองยากนิดนึง เพราะว่ามีภาษาญี่ปุ่นแทรกด้วย ก็นี่หมุน หมุน หมุนมาเพื่อล็อก ก็เหมือนเดิมเหมือนซันซุยตัวที่ผมรีวิวไปครับ Integrate รุ่นใหญ่ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาสายลำโพงมาต่อเลย มาต่อกันเลย นี้สายลำโพงผมใช้เป็นสายเงินของ Sony นะครับ ก็บางคนก็จะแยกสีชัดเจนนะครับว่าอะไรเป็นสีอะไร มาต่อกันเลยฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายคือด้านบน เอาบวกเข้าบวกนะครับ ถ้าต่อกับเฟสเสียงก็ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเสียงมันจะค่อมๆ มันจะแบบ ออกไม่เต็มครับ มันจะว้องๆนี่ครับ ปอกสายก็ปอกสายให้ลึก ให้ยาวนิดนึงนะครับ เพื่อแหย่เข้าไป พอดีสายผมเล็กก็แหย่เข้าไปได้ทั้งเส้นเลย แล้วก็หมุนขวาเพื่อล็อกนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ มาอีกเส้นหนึ่งเหมือนกันเลย เส้นหนึ่งเหมือนกันเลยครับ บวกเข้าบวกนะครับ ลบเข้าลบครับ ก็บอกเลยว่าใครที่มีลำโพงที่เป็น 6 โอห์มนะครับ หรือ 8 โอห์มนะครับ บอกเลยตัวนี้ขับสบายครับ โอ้โห โหดสุด ตัวจิ๋วจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ เดี๋ยวผมจะเทสเสียงให้ฟังด้วย ก็กังวลอยู่เล็กน้อยครับว่าลูกค้ากำลังจะเข้ามา เผื่อผมอัดยังไม่เสร็จ มา เสร็จเรียบร้อย ลืมขาดไม่ได้เลย ก็คือสัญญาณที่จะเอามาเข้านะครับ ก็คือแจ็ค RCA นั่นเอง ก็ค่อนข้างเก่าหน่อยนึงครับ รุ่นบุกเบิกครับ เสียบเข้าไปเลย อินทิเกรตแอม เสียงเขาจะหนา เสียงเขาจะฟังเพลงได้ดีกว่า ทำได้ดีกว่าพวกไอ้ AVR นะครับ AVR receiver พวกนั้นจะเป็นเน้นดูหนังมากกว่า นะเพื่อต่อซับแบบเน้นกระหึ่มความสะใจอะไรพวกนี้ครับ แต่ตัวนี้ อินทิเกรตแอม นะครับ อยู่ที่ลำโพงแล้วด้วยครับ ถ้าลำโพงมาเราตอบสนองความถี่กว้างครับ เสียงที่ออกมาได้ก็จะครบถ้วน ดูครับเปิด ติดไหม ติดไหม ติดได้ไงเราลืมเสียบปลั๊กไอ้หม้อแปลง เดี๋ยวสักครู่นะครับ แหม ไม่ติดเฉยเลย ลืมเสียบปลั๊ก อ๋อไม่ใช่สิ เดี๋ยว ขอโทษทีครับ นี่ปลั๊กอยู่นี่ลืมเสียบหลังเครื่อง ไปเลย เสียบ โอเค โฟกัสไหมกล้อง เปิด นี่เรียบร้อยครับโอ้โหหน้าปัดสวยงามสวยงามครับ ปรับได้ทุกปุ่มนะครับ ปรับได้ทุกปุ่มเลย นี่อันนี้ balance balance ซ้ายขวาชัดเจนนะครับ ปรับได้หมด ปรับไว้ตรงกลาง นี่ปุ่มซอส กดได้หมดนะครับ ซอสพริกซอสมะเขือเทศครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวนะ ผมต่อ CD ก็กดที่ CD ข้างบนนะครับ ถ้าใครต่ออย่างอื่นก็มาเลือกซอสเอาข้างล่าง แต่ผมต่อ CD กดข้างบนครับ ให้มันเป็น CD ส่วนเดี๋ยวนะฟืบตั้งกล้องไปแป๊บหนึ่งขาตั้งกล้องก็ไม่ค่อยดี ตัวนี้ loudness นะครับ loudness หลายคนบอกว่าเป็นตัวทำหน้าที่ boost สัญญาณเสียง ถูกต้องครับ เป็นตัวทำหน้าที่ boost สัญญาณเสียง ผมขอเสริมนิดนึงครับ ไอตัว loudness เนี่ยมีหน้าที่ไว้ใช้กับไอพวกไอเนี่ย เหมือน receiver เนี่ย มันก็มี loudness เพราะว่าเอาไว้ใช้กับนี่วิทยุครับวิทยุ ถ้าเกิดท่านใดเอาเครื่องเล่นเทปหรือเครื่องเล่นวิทยุมาแล้วสัญญาณเสียงเข้ามาต่ำๆนะครับ กด loudness ปุ๊บมันจะ boost สัญญาณเสียงให้ดังขึ้นนะครับ ส่วนต่อ AUX แบบเปิดเพลงธรรมดา boost เสียงขึ้นก็ขึ้นครับ แต่ว่าเอาไว้ใช้กับสัญญาณเสียงที่มันแบบเบาๆมาเบาๆมาค่อยๆ อย่างเช่นสัญญาณคลื่นวิทยุที่บางคลื่นมันแบบเราจะฟังคลื่นนี้แล้วเสียงมันเบาๆ แล้วก็กด loudness boost เสียงขึ้นมาได้ ให้ชัดเจนแจ่มแจ้งนะครับ ก็ปุ่มต่อมาก็จะเป็นโหมดนะครับแหม integrate รุ่นนี้บอกเลยละเอียดมาก มีโหมดให้เลือกเป็นโหมด mono โหมด music แล้วก็โหมด movie นะครับ และปุ่มต่อมา surround ครับ โอ้โห integrate มี surround AVR ต้องอายเลยครับ surround นี่คือทำเสียงให้กว้างๆนะครับ ออกกว้างๆกังวานกังวานนะครับส่วนวันนี้เราจะเปิดเพลงครับ ไม่ต้องเปิดอะไร ผมจะปิด loudness ปิด surround นะครับ แล้วเดี๋ยวลองดูกันเลยว่าเปิด surround แล้วแตกต่างกันไหม ย้ำอีกทีนะครับลำโพงที่ผมใช้นะครับ เป็นลำโพงของ Paradigm นะครับ รุ่น Atom SE นะครับเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ คู่ละ10,000กว่าบาทนะครับ ดอก 5 นิ้วนะครับ ถามว่าแพงไหมก็แพงครับ แต่ว่าแลกกับคุณภาพเสียงเพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับเสียงที่ดีๆ เต็มอิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเพลงสักคู่หนึ่งนะครับ มาต่อกันเลย ปรับศูนย์นะครับ อันนี้ AV Surround
I wish you come on home to me, baby. Yeah, I'm so all alone. You took away my happiness, girl. When you broke up our happy home.
อันนี้ไครับไมค์
My turn to suffer. Yeah, in the picture, girl. You're gone. My turn to suffer. Whoa, when the picture goes. My turn to suffer. Hey, in the picture, girl. Just went on and broke my heart, baby.
และสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิว preview เจ้า Technics คร่าวๆเพียงเท่านี้นะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้ากำลังจะเข้ามาเอาแล้วล่ะ ก็พบกันใหม่คลิปหน้า ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ